น้ำมันเยอะ นี่อะไรมาเฮ้ยเฮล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  เฮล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  มันพื้นมันแง่งไม่ต้องโกลัว น้องแง่งไม่ต้องกลัว
ผู้ชายหรือกระเทย
เลย
วัดพังม่วง สุพรรณบุรี
เอาแห้วถุงไหนคะ ฮะ ถุงนึงไม่แห้วเนี่ยนะ ไอ้ไหมมันบอก
ไม่ครับ
เอาถุงหนึ่ง ตกใจไปงั้นแหละ
กระจับก็มีนะคะ
ไม่จับไม่กิน
แม่ไม่ได้ค่ะ พี่มีแบงค์ย่อยไหมคะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ขอนะคะ
ป้าแวะซื้อแห้ว
เขาชอบกินแห้ว
เดี๋ยว ป้าชอบกินแห้วเดี๋ยวลุงจะพาไปเที่ยววัดพังม่วงเขาบอก มี ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ตลอนตะเวน ไหว้พระขอพร พาเที่ยวเมืองไทย ไปให้ทั่ว และก่อนจะถึงวัดพังม่วง จะซื้อแห้วก่อนข้างทาง นะครับ
แห้วประจำ
มีจอดมีขายอยู่ข้างทางเยอะแยะไปหมดเลยซื้อแห้ว
เดี๋ยวกินนะ
ไปอีกประมาณ อีก1 กิโล 1 กิโล แล้วก็จะถึงวัด ประมาณ1 กิโลก็จะถึงวัดพังม่วงนะ อยู่ริมถนนนี่ ดูจาก Google Map นี่นะอยู่ริมถนน
ขอโทษนะต้องให้วิ่ง
โอเคเดินทางต่อครับ
ขอโทษนะ จ้า
เรามาถึงวัดพังม่วงแล้ว ข้างหน้าเป็น พญานาค ไปเดี๋ยวลงไปดูกัน คนมากันเยอะเลย เราลงรถเราก็เจอแล้ว พอพญานาค
แต่ดู
ฮะ มันยิ้ม <laughs> ไม่พูด
<laughs> มาไหว้พระ วัดอะไรนะ
วัดพังม่วง
พังม่วง
เดี๋ยวหาล่มกัน
มาที่ไหนอะนู่นไปไหว้พ่อก่อน ไปไหว้พวง
พอมาถึงใครจะไหว้ตรงไหนก่อนก็ได้นะ นี่ก็มีไอ้ตรงนี้มุมนี้เขาไหว้พญานาคกัน อยู่ไม่ไกลอ่ะนะ จากทางถนนใหญ่อ่ะ จากถนนใหญ่เลี้ยวเข้ามานิดเดียว เส้นจาก สุพรรณ ศรีประจันอ่ะมาศรีประจันไปชัยนาทอ่ะ ตรงนี้มีจุดแลกสตังค์ อันนี้ บูชาเทียน ตามปีเลยนะ ตามปีเลย ปีชวดฉลูขานเถาะ
ปากกาแดง
มะโรงมะเสง
ไม่มีปากกาแดง
ไม่มีอ่ะ
อดเลยไม่ได้
มีอะไรมั้งอ่ะ
นี่ไงพ่ออยู่นี่ ไม่มีปากกาสีไม่รู้
เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์99 บาท
ไม่มีปากกาแดงขีด ต่อเส้น
โอ้
ลืมซื้อมา ซื้อลอตเตอรี่สักหน่อยเท่านั้นแหละ จะซื้อลอตเตอรี่
อันนี้สาวๆเขานั่งมัดธูป ไหว้พ่อกัน ทางนู้นทำอะไร หลวงพ่อก็ดูดวงมั้งอะ หรือปะ นั่งอยู่นั่นน่ะ
หลวงพ่อท่านดูดวงเหรอ
เจอมือ อ๋อไปสิไป
แล้วดูดวงด้วยไหม
ไม่ดู
อ๋อ
เจอมืออย่างเดียวค่ะเปิดดวงเปิดทรัพย์
อ๋อแล้วเราต้องทำไงบ้างอะ
อ๋อ
ก็เข้าไปก็
แล้วเราต้อง
ใส่พานใส่พานถูแล้วแต่เข้าไม่จำกัดแล้วแต่
เอาพานถูค่ะ
ล่ะ
อ๋อพานถูตรงไหนคะ
โต๊ะข้างหน้าพระอาจารย์เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
แถวแม่เรือเหรอ
เขาพระอาจารย์ก็เจอมือนะเปิดดวงเปิดทรัพย์ อันนี้เรามานี่ โอ้โหร้อนอู้เลยนี่ไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณ นะครับวันนี้เรามาเราก็มาไหว้ตรงนี้ก่อน นะ คือถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยร้อนร้อนมากๆตอนนี้ป้าก็เลยต้องยืนไหว้พ่ออยู่ในร่ม นะที่วัดพังม่วงนะครับ
ป้านำนี่หน่อย
นะ <laughs>
มองไม่เห็น มองไม่เห็นไม่ไหว้ตรงนี้ไม่ร้อน นะโมตัสสะเสร็จแล้วอะไรเนี่ย
ป้าเขาขอพร ก็ท่องบทคาถานะครับบทคาถาเขาก็ใช้ บทที่ขึ้นต้น พระคาถาชินบัญชร นะจุดธูป9ดอกดอกกุหลาบ9ดอกแล้วก็ตั้งนะโมตัสสะ3จบ แล้วเราก็ต่อด้วย ปุตตกาโมละเพปุตตังนะครับนะ ก็จนจบ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะในคาถาที่ขึ้นต้นบทสวดพระคาถาชินบัญชร อากาศร้อนจริงครับแดดร้อนมาก เพราะฉะนั้นใครที่มาก็ต้อง เตรียมหมวกเตรียมร่มทาครีมกันแดดมา วันนี้วันเกิดคุณป้าก็มาขอพรท้าวเวสสุวรรณ พอเราขอพรท้าวเวสสุวรรณเสร็จ เราก็ไปให้หลวงพ่อเจิมมือเปิดโชคเปิดดวง หลวงพ่อท่านก็นั่งอยู่ข้างในนะตรงข้ามครับที่เราไหว้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเมื่อกี้เลย เดี๋ยวไปให้หลวงพ่อเปิดดวง มีองค์บูชาให้ด้วยนะครับ4นิ้ว9นิ้วแล้วก็24นิ้ว ใครศรัทธาองค์ไหนแบบไหนแล้วก็เลือกบูชาเอา อย่าลืมนะครับพอเราไหว้พ่อปู่เสร็จ หันกลับหลังหัน พอกลับหลังหันปุ๊บ เราก็ จะมา หาหลวงพ่อ นี่ อยู่ตรงนี้นะครับนะอย่าลืมนะ นั่งคอยคิวนะครับ เจอมือเปิดโชคเสริมดวงชะตา ป้านั่งคอยแล้ว วัดพังม่วง สุพรรณบุรี ดูบรรยากาศนะครับ เหมือนเดินลอดซุ้มเลยนะ นี่ต้น อะไรอ่ะ ยังดอกยังไม่บาน นี่อะไร ชมต้นไม้
นี่
โน่นมีสวน
เดินในตรงนี้ดีกว่าไม่ร้อน
มีต้น แม่พุทธคุณ200 ปี ปากคาบ กราบขอพรพระพุทธสำริดสำเร็จผลอายุ200 ปีไปไปไปเข้าไป ดูสิ ถือไปเลยไปตั้งขาได้เลย กราบขอพร เราก็ขอพรกัน นะ ที่หลวงพ่อสำริดผล โอ้ดูด้านหลังพระอุโบสถ นี่ที่วัดพังม่วงพังนี่คือช้างนะครับนะพังม่วงคือช้างสีม่วง ป่าเขาเป็นตากล้องเลยนะ <laughs> แล้วเราออกจาก วิหาร เราก็ โอ้โหผ่านซุ้มเฟิร์น
ไปเลี้ยงอาหารปลา
นี่ ลุงชาติมันโชคดีครับเจอหลวงพ่อโอ้ยฉัน
พอดีเลย
<laughs> เดี๋ยวหลวงพ่อเข้าไปข้างในนู้นเลยครับ
เปล่าครับเดี๋ยวเดินไปที่กุฏิ
เดินโอ้กุฏิหลวงพ่ออยู่ข้างใน มาแล้ว
นี่อยู่นี่แหละ
อ๋อ
ของเก่าอันนั้นของเก่าของเก่ามากเก่าเป็นร้อยปีก็รื้อซ่อมไม่ไหว
ฮะ
อ๋อ
ไม้มันแตกหมดแล้วอันนี้ก็เลยสร้างใหม่เป็นปูน
โอ้โห
ครับอันนี้สร้างใหม่
โอ้ บารมี
บารมีท้าวเวส
อ๋อเหรอ
กับหลวงพ่อโสภิตในโบสถ์
อ๋อเหรอ
โอ้โห หลวงพ่อโสภิต
เพิ่งไปไหว้มาเมื่อกี้ไง
ครับ
ใช่
หลวงพ่อโสภิตในโบสถ์
เดี๋ยวมีตังค์ค่อยมาบูชาท้าวเวส
ครับสาธุ ข้างในเย็น
ค่ะค่ะเจนิมนต์ค่ะ
โอ้โห อย่างก็เดินอยู่ใน อะไรนะในป่า
อเมซอน
อเมซอนเลย
นี่เออสวย
โอ้โห
ต้นนี้เยอะมากเลย อันนี้เขาเรียกอะไรต้นอะไรอ่ะ
อะไร
บงเหรอหรือไม่
พวกเฟิร์น
เฟิร์นใบเฟิร์น ร่มรื่นมากค่ะ เฟอรี่นี่ต้นเฟอรี่เหรอ
เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกิน กาแฟ โอ้โห เหมือนเดินอยู่ในป่าเลยนะ
อ๋อนี่ไงพระอาจารย์ที่นั่งตรงนี้
อ๋อถ้าตอนบ่ายหลวงพ่อจะมา รับแขกอยู่ตรงนี้ครับ <coughs> อยู่ห้องรับแขกตรงนี้พอดีเมื่อตอนเช้าที่ลุงมาก็ มาเจอหลวงพ่อที่ศาลาตรงนู้นเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ห้องแอร์ด้วยนะตอนบ่าย นี่คือบริเวณซุ้มกาแฟ ซุ้มกาแฟเลี้ยงปลาด้วยโอ้โห
ตัวนั้นเล็กมาก แต่ตัวที่หนูอ่ะตัวไหน เฮ้ยตัวนั้นตัว
โอ้โหป่า
นั่นไง ตัวใหญ่มาก
สวยมากครับนะ ลองมาเที่ยวกันนะใครที่มาวัดพังม่วงอยู่แต่หน้าวัดไม่ได้มาหลังวัดเสียใจด้วยเลย เราต้องเดินมาหลังวัดนะครับ <laughs> ปลามันดีด นั่งเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจโอ้สาวน้อยก็มาด้วยสาวน้อยมาจากไหนจ๊ะ ถ่ายรูปไหนจ๊ะอันแหละ ก็มาเป็นครอบครัวนะมาเที่ยวเหมือนอยู่ในป่าเลย เหมือนจริงๆ โอ้โห เหมือนอยู่ในป่าอเมซอนเลย คือด้านหลังวัดก็ติดแม่น้ำ โอ้ดูแก้วเจ้าจอม ข้างหลังติดแม่น้ำครับ อ้าวนู่นเห็นมีศาลเจ้าจีนอยู่ตรงนู้น โน่นศาลเจ้าจีน บริเวณหลังวัดติดแม่น้ำก็ลมลื่นเย็นสบายโอ้ย ที่ป่าเดินได้
เตี้ยมากค่ะ อันนี้กี่ใบ ก็ต้องดูว่ากี่ใบ
แต่ป้าก็ถ่ายเขาไม่ได้ดูกล้องนั้นนะเขาดูแต่ใบ ลองดูครับมาเที่ยวกันดูนะครับว่าวัดพังม่วง นะบรรยากาศภายในวัด ลุงแนะนำเลยนะถ้ามา ไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วก็ให้เดินเข้ามาตรงวิหารสำริดผล นะขอพรหลวงพ่อสำริด หลวงพ่อสำริดผมเนาะจำไม่ได้เมื่อกี้ขอทั้งในโบสถ์ทั้งในวิหารนะครับ เข้ามาแล้วก็เลยเข้ามาจนสุดในป่าเนี่ยป่าเมซอนเลย นี่ แล้วเราก็ มากินกาแฟ นะไป สวยเลยครับ งามงาม
มีเค้กส้ม นี่เลยเค้กส้ม แม่แล้ว ร้อนไม่ขอได้ดีนะคะทุกคน
ก็เราจอดรถข้างหน้าแหละครับเราจะ ขวามือเลยนะอย่าเดินเลยนะครับหรือถ้าเดินเลยไปแล้วขากลับก็แวะเข้ามาได้ นะ อยู่ใกล้ลานจอดรถนี่แหละ พอจอดรถ ที่ลานจอดรถแล้วก็ขวามือเลยครับเจอ ลานของปู่พญานาค หรือว่าใครจะเข้าไปข้างในไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อน ก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะ